สวัสดีค่ะสวัสดีโคตั้มนะคะสวัสดีทีมงานของโคตัม้มเลยนะคะปานิตาเดชัญญงา,งามค่ะขออนุญาตมาแบ่งปันประสบการณ์ที่ได้เรียนกับโคตั้มมาวันนี้แล้วก็สามวันที่ผ่านมาด้วยนะคะว่าเราได้มีประสบการณ์ในการได้เรียนรู้กับโคตัม้มแล้วก็ได้ข้อมูลดีๆได้เก็บความรู้ดีๆด,ด้วยนะคะเลยขออนุญาตเอามาแบ่งปัน ให้กับพี่น้องของเราเลยนะคะข้อแรกที่ปานิตาได้ก็คือช็อตเด็ดเลยค่ะคีย์ทองคําคือการเริ่มต้นใหม่ด้วยพลังเป็นคีย์ทองคําที่ปานิตาเห็นแล้วมีความรู้สึกว่าได้พลังจากการที่เราได้รู้สึกว่าเราขาดพลังมานานแล้วข้อนี้ทําให้ปานิตาได้พลังมากเลย และข้อที่สองก็คือการสื่อสารโดยที่เราต้องฟังค่ะเพราะที่ผ่านมาปณิตาใช้การพูดในการสื่อสารมากกว่าการฟังเลยทําให้หลายๆอย่างที่ผ่านมามันค่อนข้างจะไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่และส่วนข้อที่สามค่ะการขายแบบไม่ขายเป็นเป็นการที่ได้ข้อมูลการขายแบบไม่ขายทําให้เรารู้สึกว่าอืมเรามองข้ามข้อนี้ไปเหมือนกันค่ะเลยทําให้เรา ยังไม่ประสบความเสีเร็จเท่าไหร่ในการทําธุรกิจส่วนข้อที่สี่นี่เราใจมากนะคะเป็นการปิดการขายทางโทรศัพท์เป็นหัวข้อที่โคสตัมแบ่งปันมาแล้วทําให้เรารู้สึกว่าตื่นตัวเพิ่มมากขึ้นค่ะกับการปิดการขายทางโทรศัพท์แต่ที่เห็นและตื่นเต้นมากที่สุดก,ก็คือการมีรายได้ขนาดหลักค่ะเพราะว่าเป็นความฝันเลยนะคะว่า อยากมีไรายได้แม้กระทั่งหลับตื่นมาก็คือมีความสุขตื่นเต้นว่าเฮ้ยมาอีกแล้วเฮ้ยได้อีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะอยากมีโมเมนต์แบบนั้นบ้างเห็นคนตัําพูดก็รู้สึกว่าตื่นเต้นตามแล้วก็อยากสําเร็จตามค่ะเลยรู้สึกว่าข้อนี้ข้อที่ห้านี้มีความรู้สึกตื่นเต้นแล้วก็รู้สึกว่าเราต้องได้บ้างแล้วอะค่ะส่วนข้อที่หก ก็เป็นหัวข้อที่ทำให้รู้สึกว่าน่าน่าเรียนแบบบ้างคือการขายแบบให้ลูกค้าต้องการนะคะให้ลูกค้าวอนเองอยากได้เองมาง้อ,องเองอย่างนี้คะ่ะที่โค้ดตั้มเล่ามารู้สึกว่าปณิตามีความตื่นเต้นแล้วก็อยากเป็นบ้างอยากเป็นตามอยากทำตามให้ได้ตามที่โค้ตั้มแนะนำค่ะจึงพยายามที่ ฟังด้วยความตั้งใจแล้วก็อดไม่ได้ค่ะที่จะต้องมาออกมาไลฟ์คืนนี้แล้วก็นอนไม่ได้จริงๆค่ะเพราะรู้สึกตื่นเต้นที่จะได้เรียนโค้ชตั้มอีกในการในการที่เรียนโค้ชตั้มในครั้งนี้แล้วก็ที่ผ่านๆมาประมาณห้าครั้งค่ะปานิตารู้สึกว่ามีการเปลี่ยนแปลงเพิ่มมากขึ้นได้ความรู้เพิ่มมากขึ้นในการที่ได้เรียนถึงแม้ว่าจะเป็นครั้งละหนึ่งหรือสองชั่วโมงเป็นการเรียนและก็เป็นการโค้ชิ่งที่ มีความสมบูรณ์ค่ะมีความรู้สึกว่าเรียนได้ไดประโยชน์ได้ความรู้มากส่วนข้อที่ประทับใจมากที่สุดคงมีอยู่สองข้อใหญ่ๆจริงๆค่ะคือการที่เรามีภาวะผู้นำและก็การสร้างทีมงานค่ะเพราะว่าที่ผ่านมาการที่มีภาวะผู้นำอาจจะน้อยไปแล้วก็การสร้างทีมอาจยังไม่เจ๋งพอพอได้เคล็ดลับจากมิชร่นตั้มแล้วปณิตาคิดว่าครั้งนี้ เป็นโอกาสของปริตาแล้วค่ะเลยขออนุญ,ญาตนะคะมีคลิปวิดีโอเล็กๆมาแนะนำเพื่อนๆค่ะเพื่อนๆอยากเข้ามาดูว่าโค้ตั้มสอนอะไรอยากเข้ามาดูว่าโค้ตั้มสอนแล้วได้พลังอะไรบ้างที่ปริตาพูดขออนุญ,ญาตแบ่งปันนิดนึงนะคะ ได้ยินมั้งไหมคะพักษาอันนี้ปณิตาเข้าไปอัดมาเมื่อสักครู่ค่ะขออนุญาตโคตรจำเลยนะคะที่ขออนุญาตอัดออกมาให้พี่น้องและก็เพื่อนเนที่ได้าดูปณิตาไลฟ์ตอนนี้ในแบ่งปันค่ะว่าพลังงานที่ได้ต่ี่ประเทศประเทศที่คือตำแหน่งที่ ก็ไม่ทักษาท<จ>ีนน่ดึงสำคัญเพราะความมั่งคั่งไหลไปหาเพราะความสำเร็จไหลไปหาจริงไหมจริงครับิงเพราะอิสภาพไหลไปหาอะไรับที่จะหมายถึงผู้นำคือม่นไหล จะลุกร้อยเปอร์เซที่คุณจะไม่กาวด้วยใครแม้แต่เดวนั่นแหละเป็นผูน้นานี่ะผู้นำรอยที่กต,ตัญูถึงแล้วก็าวานต้ตื่น,ร,นรู้มากๆเงที่ด <ๆ S 2> ต้องเข้มแข็งที่สุดต้องแข็งแรงที่สุด,สดไม่ครับ รับขาสิ่งที่คุณต้องการเรียบร้อรับชอบครับไม่ว่าที่ทำงานของคุณจะแย่ขนาดยุดที่จะปวดนะและลุกขึ้นมาไม่ว่าความสำคัญของคุณจะเวลวร้ายขนาดนตอนนี้ยุดที่จะขาดการการะงับนะและลุกขึ้นมาผู้นำและสร้นนางไม่ว่าบริษัทของ การเงินของคุณจะเป็นยังไงครับหยุดแล้วลุกขึ้นมาจะทำให้มันเติบโตขึ้นครับเรียนรู้ที่จะหาวิธีที่จะทำเงินไม่ใช่โอนกับการแล้วจะรู้สึกว่าโลกนี้มันดูมเหมือนยากจังเลยการที่จะไปต่อดูมเหมือนมัน เต็มไปสปัญหามากุาครับแล้วลุกขึ้นมาเป็นผูดด้นำนี่แหละค่ะคือข้อมูลดีๆที่ปานิตาตื่นรู้จริงๆค่ะว่าเราจะยอมไม่ได้แล้วเราจะปล่อยให้อดีตมันมาฉุดรั้งเราไม่ได้ค่ะเลาต้องนอนไม่ได้ค่ะโคนอนไม่ได้ค่ะต้องแบบ ตัดสินใจเลยค่ะว่าไลฟ์ดีกว่าค่ะเพราะว่าเดี๋ยวถ้าเราไม่รีบร้ฟยตอนนี้เราก็ไม่ทราบค่ะพรุ่งนี้อะไรจะเกิดขึ้นพลังงานมันจะอาจจะหายไปหรือว่ายังไงมันเป็นความรู้สึกที่เกิดขึ้นมาจริงๆค่ะเพราะว่าโค้ชได้บอกว่าโลกภายในคือตัวกําหนดโลกภายนอกของคุณปาิตาได้เข้าใจคําพูดนี้แล้วค่ะถึงได้ขออนุญาตนําคําพูด ทองคําของโค้ชมาบอกเก่าเพื่อนๆพนพี่น้องที่จะได้เข้ามาดูปานิตาไลฟ์นะคะปานิตาอาจจะไม่มีเพื่อนมากแต่ก็ทําด้วยความจริงใจค่ะทําด้วยความรู้สึกจริงๆว่าเราได้จริงๆค่ะขอบคุณโค้ชตามค่ะขอบคุณทีมงานด้วยค่ะที่แบ่งปันข้อมูลดีๆแบ่งปันประสบการณ์ดีๆแล้วก็สัญญาค่ะว่าจะเดินตาม ให้สิ่งที่สุดค่ะจะไม่ยอมแพ้จะไม่ยอมหยุดตามที่โค้ดบอกเลยค่ะว่าโค้ดจะประคองไปโค้ดจะเป็นพี่เลี้ยงให้เพื่อเราจะได้ประสบความสําเร็จแบบที่โค้ดทํามาแล้วขอบคุณค่ะขอบคุณโค้ดขอบคุณจากใจจริงๆขออนุญ,ญาตจบดีกว่าค่ะตื่นเต้นแล้ว เดี๋ยวอาจจะมีอะไรเกิดขึ้นอีกเลยขออนุญาตโคต้ดแบ่งปันเพียงเท่านี้นะคะปานิตาสัญญาค่ะว่านับจากนี้ไปจะเป็นเด็กดีค่ะจะไม่เกเรอีกแล้วจะช่วยคนตามที่โค้ดบอกตามที่โค้ดแนะนำจะทำทุกๆอย่างให้สำเร็จดังที่ปานิตาตั้งใจไว้ค่ะ มีห้าข้อค่ะที่โค้ดบอกไว้แล้วเดี๋ยวปณิตาจะไปดูสิบสามข้อที่โค้ดแนะนำมาไว้นะคะขอบคุณจักใจกจริงๆค่ะโค้ดตั้มขอบคุณค่ะ